อาจารย์ครับอันนี้ที่ที่เริ่มเป็นห่วงว่ามันใกล้เวลาแล้วและมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทางทีมแมดมินคิดว่าคงต้องพูดอีกค่ัคงต้องพูดอีก,ออกปีที่แล้วเราก็พูดปีก่อนหน้านั้นก็พูดนะครับก็คือเรื่องของด o กกิฟต์รีซีทำไมเลยจะต้องพูดอีกอ่ะอาจารย์ เพราะมันเป็นเรื่องสําคัญนะที่เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับโลคิปุยซีเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสําคัญที่จะสร้างวัฒนธรรมในหมู่ข้าราชการการที่มีของขวัญเหล่านี้มามอบแก่กันเนี่ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมากก็คือว่าคนที่เอามาให้เขาต้องเสียเงินเสียทองนะครับขณะเดียวกันเนี่ยคนที่รับรับของเหล่านี้เนี่ยเขาก็เคยชิน เป็นวัฒน,ธ,นธรรมที่เคยชินกันไปแล้วว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยต้องออกมาให้ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐฉันมีอำนาจพวกพ่อค้านายทุนคนที่มาทาํางานค้าขายกับหน่วยงานเนี่ยจะต้องเอากระเช้าเอาของขวัญม,มาให้ในในเทศกาลเหล่านี้เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ครับมันก็กลายเป็นช่องทางทําให้เกิดความสนมิทสนมทําให้เกิดการพูดคุยกันในลักษณะที่เอื้อประโยชน์กันแบบพิเศษนะว่าท่านต้องการอะไรผมยินดี รับใช้ยินดีให้บริการยินดีมอบไพ่เห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่พูดกันให้ชัดเจนว่าข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐนักการเมืองมีสิทธิ์ได้รับอะไรบ้างควรรับอะไรบ้างคนที่เป็นเอกชนเป็นพ่อค้าหรือเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยไม่พูดกันให้ชัดเจนว่าเราควรเอาอะไรไปให้ผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจได้แค่ไหนตรงนั้นจะเป็นช่องทางทําให้เกิดการวิ่งเต้นเส้นสายเกิดระบบพักวกวและนี่เป็นที่มาของสินบนเงินท้ายโต๊ะ ตัวร้ายเลยครับคําถามที่ต้องถามแน่ๆว่าแล้วจะทําอย่างไรให้มันเอฟเฟกตี e เร็วที่สุดอะตอนนี้มีข่าวดีนะเราจะหลังจากที่เรารนรนรงในเรื่องนี้กันมาหลายปีนะครับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเอกชนบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทขนาดใหญ่เขาเริ่มทําในเรื่องนี้มามากนะครับรวมทั้ง บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือบริษัทชั้นชั้นนำทั้งหลายแหละที่เรารู้จักกันดีนะคนที่เป็นซัพพลายเออร์ของเขานะคนที่เป็นซัพพลายเออร์หรือเป็นคู่ค้าของบริษัทเองเนี่ยเขาจะรู้กันเลยว่าไม่ต้องเอากระเช้ามาให้ผู้ใหญ่ผู้มนวยการกรรมการผู้จัดการหรือกรรมการบริษัทในในนั้นอีกเลยนะครับทำมาหลายปีแล้วแล้วทุกวันนี้สิ่งที่เรารู้เห็นเนี่ยนะครับก็คือว่า มีบริษัทที่ประกาศนโยบายอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะมันก็จะมันก็ในวันข้างหน้าเนี่ยเชื่อว่ามันจะกลายเป็นมาธรรมที่ทุกคนรู้กันนะครับ mm hmm. เขาไม่รับกันเองภายในไม่รับเอาคนนอกไปให้เขานะครับสิ่งที่เป็นนโยบายของบริษัทเหล่านี้ด้วยก็คือว่าทางบริษัทเนี่ยจะไม่เอากระเช้าไม่เอาของขวัญไม่เอาของที่รึกลึกเนี่ยไปให้กับผู้ใหญ่ในวงราชาการหรือในวงการเมือง เพียงแต่ว่าวันนี้มันยังมีอุป่ประสอยู่บ้างก็คือว่าพวกนักการเมืองแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงรชาชการเนี่ยยังเปิดประตูรับแล้วบริษัทของเราไม่เอาไปให้เขาจะมองว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่พวกกันเอ้ยไม่เกรงใจกันหรือไม่ให้ความเคารพต่อกันเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นแรงกดดันที่ทําให้ภาคธุรกิจเนี่ยเขาปฏิบัติตัวได้ยากอย่าลืมนะครับเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นบริษัทของต่างชาติ บริษัทฝรั่งบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขาซีเรียสมากเลยนะว่าทําไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทของคนไทยก็ยังมีปฏิบัติอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เอกชนทั้งหมดเขาทําได้อย่างสบายใจสร้างวิถีปฏิบัติเจ้าหน้าที่ของรัฐนักการเมืองจะต้องทําอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละทีนี้ถามว่าแล้วในภาครัฐเราจะทําได้ไหมหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีจํานวนหน่วยงานของรัฐนะครับที่ ประกาศนโยบาย n o กิ i t p o l i c เนี่ยมากขึ้นแต่ก็ยังมีมีประเด็นที่ขัดข้องกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีนี้บริษัทที่ที่ประกาศมากขึ้นเนี่ยมันก็ยังมีข้อจํากัดหนึห่งย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีการโยกย้ายหมุนเวียนคนที่เป็นผู้ใหญ่อธิบดีเป็นประหลัดกระทรวงเป็นทุ่งนุยการมีการโยกย้ายบางทีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับก็ยังติดนิสัยเดิมอยู่ยังไม่คุ้นชินกับว่า ตอนนี้ก็กําลังพยายามที่จะสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆอันนี้ขึ้นมานะครับหรือคนที่เป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีใครก็แล้วแต่ที่มีมีตาแหน่งในอปปชปจเขาเช่นเดียวกันคนพวกนี้ยังไม่ฉินยังถน,นัดที่จะรับของจากพ่อค้ารับของจากชาวบ้านอยู่นะครับมันเลยทําให้ต้องมีการร่วมรวมระมืเรื่อยๆแต่ปีนี้สิ่งที่น่าดีใจนะครับและมีความชัดเจนก็คือว่าในปีนี้สํานักงานปปช ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเรื่องโนกิปุริซีจะถูกบรรจุอยู่ในการประเมินความโปรง่งใสและคุณธรรมขององค์กรที่เรียกว่าการประเมิน ITA ประจำปีถ้าหน่วยงานไหนไม่ประกาศไม่ปฏิบัติหรือถูกจับได้ว่าไม่ปฏิบัติตามที่ประกาศนะครับจะถูกตัดคะแนนและจะทำให้ผลการประเมินหน่วยงานเนี่ย ตกต่ลงนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีความจริงจังเรื่องนี้มากขึ้นและม,มันเป็นนโยบายของปปชหน่วยงานที่2คือสานักงานปปชหน่วยงานที่เรียกว่าคณะกรรมการป้องก,กันและปราบปรามการทุจริตในหน่วยงานของรัฐนะครับเขาจะเป็นแม่แรงนะในการรณรงค์ของหน่วยงานราชการต่างๆด้วยตัวเอง ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเป็นผู้รอรงค์ทั้งในภาครัฐและในภาคเอกชนเราเห็นหน่วยงานที่เรียกว่าสปทออของของหลายหลกระทรวงเนี่ยเป็นผู้รอรงค์ในเรื่องนี้คราวนี้สมัชชงานปปทจะเป็นหัวเรีย่ยวหัวแรงในการรณรงล์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจที่มีความชัดเจนของหน่วยงานทั้งสองนะครับในช่วงที่ผ่านมา หลายหลายปีเนี่ยพอเวลาเราพูดเรื่องนี้เรื่องโลจิสติกส์นะครับปัญหาที่ถกเถียงและโต้แย้งกันอยู่เรื่อยๆก็คือน่วยการจะบอกว่าเฮ้ยสำนักง,งานปปชมีนโยบายอยู่แล้วนี่ว่าให้รับได้รับของขวัญได้นะครับในราคาที่ไม่เกิน3,000บาทจึมีเราได้ยินเรื่องโต้แย้งอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผลเรื่องกันครับการรับแบบนั้นเนี่ยเช่นเช่นท่านไปบรรยายไปเปิดงานนะครับ เขาก็ให้ของขวัญเป็นที่ระลึกไปเยี่ยมมันก็จะมีของขวัญพินี้ขึ้นมานะครับแต่เรื่องของโนกิฟูลิซีเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องวางหลักการกันว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะไม่รับผลประโยชน์อื่นจากคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเอาง่ายๆเลยก็คือว่าให้คิดดูนะว่าถ้าคุณนะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้น คุณไม่ได้เป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนายกอบอกจอเขาจะเอาของรางวัลน,นี้เอาของที่เรื่องนี้เอากระเช้าอันนี้มาให้หรือเปล่าถ้าตอบไม่ไม่นั่นแปลว่าเขามาให้เพราะคุณอยู่ในตําแหน่งอันนี้มีความชัดเจนนะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องสับปะาครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยนะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า ปปชมีการเคลียร์หลักการนี้ชัดเจนนะครับคณะกรรมาการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยเคลียร์เรื่องมีชัดเจนนะครับปปชประกาศเป็นอโยบายว่าทุกหน่วยงานต้องทําละสำนักงานปปทจะรณรงลงในเรื่องนี้นะครับภาคเอกชนนะ่ะเข้าร่รงลงกันเข้มแข็งอยู่แล้วแล้วถ้าสองอันนี้มารวมกันนะครับ เชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดเป็นพัฒนธรรมปฏิบัติโดยทั่วไปทุกคนจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับต่อไปเราอาจจะหมดความจําเป็นที่จะต้องมาพูดกัน,นเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็ได้ครับถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาที่เราจะช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะให้ความร่วมมือและทำให้มันเป็นจริงเป็นจังสักทีหนึ่งนะครับพอมาเห็นในตัวเรื่องไอ้เรื่องไอง้เรื่องใต้โต๊ะนะครับอาจารย์รมันก็เลยเถิดไปอีกว่า ถ้าอย่างในกรณีที่พอมันมันพูดถึงสามพันมันเห็นเป็นของชี้เล็กเป็นของข,องขวัญน,นะครับแต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นจนํานวนเงินเยอะๆอาจารย์ที่มันไม่ได้เป็นของขวัญที่เอาไปให้อ่ะจะตามเจอ,อยังไงอาจารย์จากบทเรียนที่ผ่านมานะหลายๆปีที่เราลงเรื่องนี้เราจะพบว่าพอถึงต้นเดือนธันวาเนี่ยเขาก็เริ่มมีการมอบของขวัญของที่ระลึกกันแล้วนะครับทั้ง ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐชช้นผู้น้อยนะครับเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่กันเอกชนก็เริ่มวิ่งของกันเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถูกต้องแล้วที่เราต้องเริ่มกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับทุกคนจะได้เตรียมแผนเตรียมการให้ถูกต้องว่าถ้าจะไปถ้าจะไปเยี่ยมไปหากันในเทศกาลปีใหม่ควรจะมีแค่พวงมาลัยนะครับมีการ์ดโวยพรหรือมีดอกไม้มีขนมไทยเล็กๆน้อยๆไปมอบกันเป็นที่ระลึกติดไม้ติดม,มือเท่านั้นเองไม่ต้องมีการจัด จัดเตรียม,มงบประมาณสําหรับของชิ้นใหญ่ๆของจำนวนมากๆนะครับขณะเดียวกันถ้ามีการรณรงค์เรื่องนี้ให้ชัดเจนและกว้างขวางนะครับทําให้ทุกคนรับรู้เหมือนกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับก็คือว่าประชาชนในพื้นที่เขาจะรู้ว่าตอนนี้นโยบายใหม่ของประเทศไทยของรัฐบาลไทยของน่วยงานรัฐไทยก็คือว่าโนกิบุริสี การให้การรับของขวัญในเทศการอย่างนี้ถือเป็นความผิดนี่ถ้าประชาชนรู้นะครับข้าราชการเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐทุกคนรู้เหมือนกันว่าการกระทําอย่างนี้เป็นเรื่องผิดตรงนี้แหละครับจะจะมีคนจํานวนมากช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับขณะเดยียวกันอาจอาจจะเป็นคนที่เป็นนักการเมืองฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามกับคนที่มีอำนาจอยู่ก็จะได้ช่วยจับหูจับตา ในเรื่องเหล่านี้ด้วยกันนะครับบางทีการรณรงค์พูดกันดีๆนะครับเชิญชวนว่าอย่าทําอย่าทำเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นถ้ามีพลังประชาชนพลังของข้าราชการของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานช่วยเป็นหูเป็นตาในเรื่องนี้มันก็จะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับเราถามว่าถ้าแอบทำกันล่ะจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆมันมีนะที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เราก็ได้ยินข่าวนะครับก็มีคนส่งรูปกันมาให้เรื่อยๆว่าออบางกระทรวงเนี่ยมีการประกาศนโยบายออกมาแต่ตัวรัฐมนตรีเนี่ยก็รับกระเช้ารับของนะครับบางหน่วยงานเนี่ยออตัวคนที่เป็นเออจ้าหน้าที่นะครับเป็นข้าราชการ4 0 4 1เเข้าเข้าแถวตบเท้าไปมอบให้กับกรรมการขององค์กรกรรมการของหน่วยงานอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับเราก็เห็นกันอยู่นะเพราะฉะนั้น ถ้าวิธีจะป้องกันให้ดีที่สุดก็คือว่าพูดกันให้ชัดเจนนะครับแล้วประชาชนเจ้าหน้าที่ทุกทก่านนะครับใครพบเห็นอะไรถ่าย,ยรูปโพสโซเชียลมีเดียครับแชร์กันขึ้นมาให้หูให้ตาเนี่ยเป็นตาสะพท,ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับทำอย่างนี้คนที่มีอำนาจเขาไม่กล้าทำครับแต่เราจะต้องช่วยกันแชร์สูส่โซเชียลมีเดียครับ การไปให้กันรับหลังไปให้กันที่โรงจอดรถไปส่งกันให้ที่บ้านตามสนามกอล์ฟตามพัฒนการซึ่งดีๆยังคงเกิดขึ้นเราต้องช่วยกันดูครับทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นทาง y o u u u e p p o d c s t t p o d b e a t และ Soundcloud พิมพ์ชื่อรายการ a อ t n o w และนทวิ e เตอร์และเว็บไซต์